วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ หลายๆคนเนี่ยเขียนมาบอกทรายว่าอยากให้พี่ทรายเนี่ยทำอาหารนะคะง่ายๆมินิมอลที่พี่ทรายทำทานในแต่ละวันนะคะ วันนี้นะคะทรายก็เลยมีสามเมนูมาฝากทุกคนค่ะ มีมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะ ก็ทรายพยายามจะเลือกที่เมนูที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ให้พยายามมินิมอลแต่ว่ามันจะมีเมนูมื้อเย็นที่อาจจะราคาแพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เป็นเมนูที่ healthy นะคะแล้วก็ ทำง่ายมากๆค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หนึ่งมีนาคม ซึ่งตรงกับวัน Pancake Day นะคะ ในสกอตแลนด์หรือว่าในสหราชอาณาจักรนะคะ ก็จะเป็นวันที่แต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะทำแพนเค้กทานกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีประวัติมายาวนานนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยจะเป็นวันที่หนึ่งก่อนที่เขาจะเริ่มอดอาหาร สี่สิบ วันก่อนจะถึงวันอีสเตอร์นะคะ แล้วอาหารเช้านะคะทุกคนก็จะเป็นแพนเค้กนั่นเองค่ะ แต่แพนเค้กของทรายเนี่ยจะเป็นแพนเค้กสูตรสวีดิชนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่บางนะคะ แล้วก็นิ่ม จะคล้ายๆเครปนะคะ แต่จะมีความนุ่มนะคะทรายชอบสูตรนี้เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าไม่หนามากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแพนเค้กทรายจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะทุกคน Pancake Day
Yeah.
แพนเค้กออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ทรายก็ว่าโอเคนะคะ แล้วมันจะบางๆนะคะ เหมือนเครปที่ทรายบอก ส่วนมื้อกลางวันนะคะ ปกติเนี่ยทรายจะทานแบบง่ายๆนะคะ ขนมปังบ้าง ไม่งั้นก็จะเป็นมาม่าต้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้ทรายจะทำเป็นเมนูขนมปังนะคะ จะทาครีมชีสนะคะ แล้วก็มีผัก แล้วก็มีแฮม ส่วนขนมปังเนี่ยก็จะเป็นขนมปัง sourdough ที่เป็นขนมปังที่ฮิตมากนะคะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็แบบอยากจะอบขนมปัง sourdough ทรายก็อบไม่เป็นนะคะทรายก็ไปซื้อมานะคะ แต่ขนมปังเนี่ยอร่อยมาก จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึง เขาบอกว่าจะมีคุณค่าทางอาหารมากกว่าขนมปังสีขาวธรรมดานะคะ อาหารกลางวันนะคะ ถ้าเป็นแซนด์วิชเนี่ยเราก็เหมือนจะไม่อิ่มใช่ไหมคะทรายก็จะทานโยเกิร์ตไปด้วย ซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยก็มีประโยชน์มากมายที่ทุกคนรู้นะคะ สำหรับทรายนะคะทรายไม่ได้เป็นคนสาย healthy อะไรขนาดนั้นทรายพยายามนะคะที่จะทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในแต่ละวัน สมมุติถ้ามื้อเช้าเราทานไม่ค่อย healthy เราก็ทานมื้อกลางวันและมื้อเย็นให้ healthy หน่อย แล้วในการทานอาหารเนี่ยทรายก็พยายามรวมผักนะคะ ไว้ในเมนูต่างๆของแต่ละวันนะคะ สำหรับมื้อเย็นนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยมินิมอลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นมื้อที่ทรายนานๆทรายทานทีไม่ได้ทานแซลมอนทุกวันนะคะ หรือว่าไม่ได้ทานปลาทุกวันเพราะว่าที่เนี่ยอาหารทะเลหรือว่าปลาเนี่ยค่อนข้างจะแพงทั้งๆที่ประเทศก็ติดทะเลนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือแซลมอนนะคะ อบซอสซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่งาใส่บรอกโคลีนะคะ แต่ที่เนี่ยจะเป็นบรอกโคลีเป็นคล้ายๆเป็นยอดบรอกโคลีไม่ใช่บรอกโคลีเป็นหัวๆแบบนี้นะคะ แต่ทุกคนสามารถจะปรับ เข้ากับสิ่งที่ตัวเองมีได้นะคะ แล้วก็จะมีต้นหอม แล้วก็มีมะเขือเทศเชอรี่ลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งทรายก็คิดว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ healthy มากๆค่ะทุกคน แล้วถ้าใครไม่อิ่มนะคะ ก็สามารถที่จะทานกับมันฝรั่งได้นะคะ
สำหรับวิธีทำนะคะทรายจะใส่วิธีทำแบบละเอียดไว้ให้ข้างล่างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เริ่มอุ่นเตาก่อนที่ สองร้อย องศานะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ ใส่น้ำมันนะคะนิดหน่อยนะคะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ลงบนถาดที่เราจะอบปลา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ปลาแซลมอนเข้าไปนะคะ เอาด้านที่เป็นหนังนะคะ ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ทรายจะอบก่อนนะคะ สักประมาณ แปด นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นระหว่างรอเนี่ยทรายก็จะลวกบรอกโคลีนะคะ ด้วยน้ำร้อนนะคะ เพื่อจะทำให้เวลาเราอบปลากับบรอกโคลีหรือว่าปลากับผักเนี่ย บรอกโคลีจะได้กรอบนะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทรายก็จะต้มมันฝรั่งนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยก็จะได้มีคาร์โบไฮเดรตนะคะ ทำให้เราอิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ หลังจากครบ แปด นาทีนะคะทรายก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ จะมีซีอิ๊วขาว มีงานะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็น้ำมันงานิดหน่อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นทรายก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีที่ลวกแล้วมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ต้นหอม จริงๆแล้วเนี่ยต้นหอมอาจจะใส่ท้ายๆเลยก็ได้นะคะ แล้วถ้าใครชอบเผ็ดๆหน่อยนะคะ ก็ใส่พริกลงไปนิดนึงนะคะ พริกป่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อบประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะแซลมอนอบซีอิ๊วขาวใส่บรอกโคลีต้นหอมแล้วก็ tomato cherry ค่ะทุกคน
ทรายเลือกเมนูค่อนข้างจะเป็นเมนูของฝรั่งนะคะ เพราะว่าทรายคิดว่า <laughs> หลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยกับการทานอาหารไทยแล้วนะคะ แต่ว่าทรายก็อยากจะแนะนำเมนูฝรั่งฝรั่งเผื่อบางคนจะเอาไว้ทำทานนานๆทีนะคะทุกคน แล้วถ้าเราทำอาหารทานเองที่บ้านเราก็จะรู้ว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ ทุกคนก็จะทำให้เราอาจจะได้ดูแลร่างกายของเราไปในตัวจากการทานอาหารนะคะ ดังนั้นนะคะสิ่งที่ทรายจะแนะนำเกี่ยวกับการทานอาหารนะคะ ตามประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยก็คือทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ทานผักเยอะๆ ลดเนื้ออะไรลงหน่อยนะคะ ลดพวกถั่วขนมปังอะไรลงหน่อยนะคะ คือทรายก็ทานนะคะ แต่ไม่ได้ทานเยอะเกินไปนะคะ ทานผักผลไม้เยอะๆ ทานน้ำอัดลมให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะน้ำอัดลมเนี่ยมีน้ำตาลเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะทำลายเคลือบฟันของเราด้วยนะคะ แล้วน้ำผลไม้ก็เช่นกันค่ะ ทุกคนทานผลไม้ดีกว่าน้ำผลไม้นะคะ เพราะน้ำผลไม้เนี่ยก็ยังมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ หรือว่าเขาอาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปนะคะ ก็แค่นี้นะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับ ประสบการณ์จากตัวทรายเองนะคะทรายก็หวังว่าสามเมนูเนี่ยจะเป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็มินิมอลนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะลองไปทำทานดูนะคะ แล้วทรายจะเขียนสูตรของทรายนะคะ ไว้ใต้คำอธิบายข้างล่างค่ะทุกคน วันนี้ทรายขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน enjoy eating นะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย